มาครับ วันนี้มาทำเมนูแกงเนื้อใส่มะเขือใส่สะตอนะครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งหางกะทินะครับ จากนั้นนะครับ ใส่เนื้อสไลด์นะครับ ลงไปเคี่ยวให้เนื้อมันนุ่มครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เลยนะครับ พอเนื้อเริ่มนิ่มนะครับ เราใส่พริกแกงลงไปนะครับ พริกแกงนี่ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ พอใส่พริกแกงเสร็จแล้วก็ยีๆๆ นะครับ ให้พริกแกงละลายกับกะทินะครับ ยีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะเข้ากันครับ จากนั้นเริ่มใส่ เริ่มปรุงครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ รสชาติปรุงตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นใส่หน่อไม้นะครับ ครับ ก็ตั้งไฟเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือครับ มะเขือก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ชอบนิ่มก็ต้มนาน ชอบกรอบก็แป๊บเดียวนะครับ จากนั้นใส่สะตอครับ ผมชอบสะตอกรอบนะครับ ก็เลยใส่ต้มแป๊บเดียวครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพากับใบมะกรูดนะครับ ปิดท้าย เป็นอันเสร็จนะครับ เมนูนี้ แล้วออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ